ธุรกิจที่ลงทุนน้อยเพียง สองร้อย บาท ก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้ที่นี่ เราสอนธุรกิจฟรีทุกขั้นตอน ขายได้มากกว่า สามสิบเก้า บริษัทประกันชั้นนำ มีสำนักงานกว่า สี่สิบ สาขา รองรับบริการทั่วประเทศ มีศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีผลิตภัณฑ์ประกันภัยครบวงจร โอนเงินเข้าบริษัทประกัน หรือศรีกรุงโบรกเกอร์โดยตรง ไม่ต้องสต็อกสินค้า รับค่าคอมมิชชั่นระยะยาว ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ไม่บังคับยอดขาย ไม่ต้องรักษายอด ไม่บังคับอบรม อยากหยุดทำธุรกิจ หยุดทำได้ทันที ไม่มีสัญญาผูกมัด ไม่ต้องลงทุน ไม่มีความเสี่ยง ไม่จำเป็นต้องเข้าบริษัท ไม่ต้องลาออกจากงานประจำ ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่มีตก แม้จะหยุดทำธุรกิจ สามารถโอนผลงาน และรายได้ให้ทายาทได้โดยไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ สามารถส่งงานโอนหักค่าคอมมิชชั่นได้ทุกครั้ง ผ่อนค่าเบี้ยประกัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองถึงหก งวด ไม่ใช่เครดิตบูโร เอกสารไม่ยุ่งยาก ผ่อนค่าเบี้ยประกัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองถึงสิบ งวด ได้รับกรมธรรม์ พี เอ กรณีเสียชีวิต หนึ่งแสน บาท ฟรี มารับรายได้จากศรีกรุงโบรกเกอร์ สาม ช่องทาง แบบไร้ขีดจำกัด และสร้าง passiveincome มีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุน ช่องทางที่หนึ่ง มีค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนหรือคนรู้จักที่ท่านแนะนำมาสมัครเป็นสมาชิก และซื้อประกันราคาถูก แค่นี้ท่านก็ได้รับค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทันที จากทุกๆยอด ทุกๆเดือน ทุกๆปี ช่องทางที่สอง หากคุณมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย คุณจะได้รับรายได้ค่าบริหารทีม สามถึงเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามแผนธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม ช่องทางที่สาม ค่าคอมมิชชั่นที่เกิดจากรายได้จากการขายส่วนตัวของท่านเอง ไม่มีเพดานจำกัดรายได้ ขายมากได้มาก สิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับ เรามีคอร์สติวสอบ และการจัดหารอบสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัย และนายหน้าประกันชีวิต รอบจัดสอบรอบพิเศษ วันเสาร์ถึงอาทิตย์ รองรับสมาชิกของเรา รับเว็บไซต์ขยายธุรกิจ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทฟรี เราเป็นทีมแรกและทีมเดียวที่มีคุณวุฒิท่องเที่ยวต่างประเทศให้คุณฟรีทุกๆปี เรามีโค้ชมืออาชีพ สอนงานทำการตลาดออนไลน์ และคอยเป็นที่ปรึกษาให้ท่าน ผ่านโปรแกรม Zoom ไลน์ ฟรี ศรีกรุงเมมเบอร์ ธุรกิจประกันภัยครบวงจร สอบถามข้อมูล ร่วมธุรกิจกับเรา ดับเบิลยู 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 ดอท ศรีกรุงเมมเบอร์ ดอท คอม